อ่านอ่านดิบดิบดิบโอ้ต้นไม้ต้นไม้อ่าน แม่กับเด็กๆอยู่ไหนกันนะเนี่ยยังไม่ตื่นกันอีกเหรอเนี่ยอ่าน
อ้าวพ่อตื่นแล้วเหรอ แม่จะออกไปทำธุระฝากพ่อดูแลลูกๆด้วย วันนี้พี่ปื้มกับน้องโปรดมีการบ้าน ฝากพ่อสอนการบ้านลูกด้วยนะ
อ้าวแม่จะออกไปไหนเหรอ
แม่จะไปทำธุระแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรีบกลับมา ฝากพ่อทำกับข้าวให้ลูกกินด้วยนะ แม่รีบเลยไม่ได้เตรียมไว้นะพ่อ
เอ้าแม่พ่อทำกับข้าวไม่เป็นนะถ้าพ่อทำอ่ะเด็กๆจะกินได้เหรอ
เอาน่าพ่อ ลองไปดูในตู้เย็นดูเผื่อจะมีอะไรให้ลูกกินได้บ้าง เดี๋ยวแม่รีบกลับมา บ๊ายบายนะพ่อ
เดี๋ยวแม่โอ้โห ทำกับข้าวก็ไม่เป็นแย่แล้วเรา
พ่อครับพี่ปลื้มตื่นน้องโปรดตื่นแล้วครับแล้วแม่ไปไหนอ่ะพ่อ
ก็แม่เขาออกไปธุระไม่รู้ไปไหนเนี่ยอืมแอบไปช้อปปิ้งหรือเปล่าพี่ปื้มลองขับรถไปดูสิว่าแม่เขาไปไหนกันแน่
โอเคเราจอดรถอยู่ที่บ้านพอดีเลย
<laughs>
ตามตูดรถแม่เลย
โอ้ย มีผู้โดยสารอยู่ข้างหลังด้วย <laughs> โอ้พี่ปื้ม
ครับ
แรงเลยเหรอโอ้รถนู่นเลยโอ้
แรง
ชนต้นไม้เลย น้องโปรดเอียงตามตัวตามพี่ปื้มหน่อย เอ
เอ้ยรีบเลยรีบเลย
อ พี่ปื้มดิฟโอ้ รถอะไรอ่ะท่อสองรูเลยอ่ะ รถสีดำโอ
พีอาร์
้
Super
ไม่ใช่
เฮ้ย
น้องโปรดรุ่นอะไรครับ
เอ็ม
รุ่นสีดำใช่ไหมโอเค
เอิม
รุ่นสีดำนะทุกคน
เขาเรียกว่า
พี่ปื้มดิฟตรงนี้ได้ไงอ่ะ
ครับ
ดิฟอยู่บนถนนอย่างนี้ได้ไงอ่ะโอ้ยเกือบชนนะ โอ้ขี่เบาๆหน่อยสิ โอ้ชนเลยตาน้องโปรดบ้าง
ปัง กดเลย
เออเออเอาเดินหน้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 าเอ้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 าตกน้ำตกน้ำ
โอเคโอเคเดินนะ
นักขับมือใหม่นะทุกคน เอาเอา เอา
เอ้ยพี่เพิ่งเหมือนเจอรถแม่แล้ว
ไหนอยู่ในป่าเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่
<laughs> รถแม่สีอะไรทุกคนเห็นกันไหม
แม่เดินเดินเดินข้างหน้าข้างหน้าเจอไหม
มาดิมามามา
บอลบอลเดี๋ยวพี่ขับเร็วกว่าพ่อครับพี่ปื้มหิวแล้ว
จริงด้วยแม่เขาบอกว่าให้พ่อไปทำกับข้าวให้พี่ปื้มกินนี่นะเดี๋ยวพ่อไปค้นหาในตู้เย็นก่อนว่ามีอะไรทำบ้างน้องโปรดมาดูกันในตู้เย็นมีอาหารอะไรกินบ้างมีอะไรนะอืม อืมอุ้ อุ้ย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 ปูหนีบปูหนีบนี่ปูปลอมนี่นะใครเอามาใส่ไว้ฮะ น้องโปรดมีอีกไหม อุ้ยเจอกบ นี่ก็กบปลอมใครเอามาใส่ไว้
เปิด
น้องโปรดอีกแล้วกินไม่ได้มีอะไรอีกไหม
ด้วย
โอ้ยกล้วย กินได้ไหมกินไม่ได้นี่ก็กล้วยปลอมอันนี้มีขนขนด้วย อุ้ยร้องด้วย อุ้ยกุ๊กไก่นี่นะ กินได้ไหมเนี่ยน้องโปรด น้องโปรดบอกกินไม่ได้น้องโปรดครับอันนี้กินได้แน่นอนใหญ่มาก นี่ อะไรครับน้องโปรด
ไม่รู้
มะละกอ
มาจะเติม
มะละกอดิบแม่เขาชอบทำส้มตำมีอยู่อย่างเดียวในตู้เย็น ทำยังไงดีนะ อะไรน้องโปรด
นี่พ่อนี่ไง
อ๋อลืมได้ไงเนี่ยบ้านเรามีซันแวเล่คู่ใจติดบ้านไว้นี่นะนั่นไงพ่อเดาไม่ผิดจริงๆว่าแม่ต้องซื้อของโปรดมาตุนติดบ้านไว้แน่ๆไหนมาดูซิแม่ซื้อรสอะไรมาบ้าง อันนี้ซันแวเล่เนื้อสะโพกไก่กรอบส่วนอันนี้ไก่กรอบทรงรังผึ้งอืมน่ากินทั้งสองอย่างเลยงั้นวันนี้พ่อทอดทั้งสองอย่างเลยแล้วกัน แค่เรามีซันแวเล่อยู่ในตู้เย็นก็หยิบมาทำง่ายมากเลยล่ะลูกเขาเป็นตัวช่วยที่ดีของบ้านเราจริงๆเหมาะกับคนทำอาหารไม่เป็นหรือทำอาหารไม่เก่งอย่างพ่อมากแค่หยิบฉีกเททอดไม่ต้องรอละลายเลยสบายสุดๆน้องโปรดหาจานเหรอครับ
ใช่
เตรียมจานไว้ให้พ่อด้วยนะ
ใช่
มาเดี๋ยวพ่อจะทอดเนื้อสะโพกไก่กรอบเป็นอันดับแรกเลย น้ำมันร้อนแล้วทุกคนมาทอดกันเลย
พ่อทอดยากไหมครับ
พี่ปื้มน้องโปรดไม่ยากเลยขนาดพ่อทำอาหารไม่เป็นนะยังทอดง่ายมากๆเลย อีกด้านหนึ่งน่าจะสุกแล้วกลับสักหน่อย สีเหลืองสวยน่าทานมากๆรอก่อนนะทุกคน สุกแล้วนี่ดูน้องโปรดเขาเตรียมจานไว้ให้พ่อด้วย ต่อไปพ่อจะทอดไก่กรอบทรงรังผึ้ง เนื้อแน่นนะเนี่ยไม่ติดกระทะด้วย กลับหน่อยนะ ว้าว สีเหลืองสวยน่าทานมาก ต้องกรอบสุดๆแน่เลย อืมเหมือนรังผึ้งเลย เสร็จแล้วเด็กๆสีสวยน่าทานไหม
สีสวยมากเลยครับพ่อน่ากินมากน้องปอชิวแล้ว
ไปไปกินกันเร็วซันแวเล่มาแล้วมาเลยหอมๆเลย
พ่อทำอะไรกินหอมไปถึงข้างนอกเลย
มาแล้วเหรอแม่
ใช่ใช่ขอกินด้วยได้ไหม
นี่ไงแม่พ่อเอาซันแวเล่มาทอดทั้งสองรสชาติเลย เนื้อสะโพกไก่กรอบและนี่ไก่กรอบทรงรังผึ้ง เป็นไงแม่ฝีมือพ่อใช้ได้ไหม
เก่งมากเลยพ่อทอดออกมาสีสวยมากๆเลยทอดง่ายใช่ไหม
ง่ายมากเลยแม่แค่หยิบฉีกเททอดไม่ต้องรอละลายนะแค่นี้ก็ทำง่ายๆแล้วแม่ลองดูนี่สิเนื้อสะโพกไก่กรอบเขาไม่มีกระดูกด้านในด้วยนะ นี่โอ้เด็กกินง่ายสุดๆจะกินกับข้าวหรือจะกินเล่นๆก็เข้ากันสุดๆอร่อยกันได้ทั้งบ้านเลยนะ
อร่อยไหมพี่ปื้ม
โอ้น้องโปรดเอางี้เลยเหรออืม อืม
จริงด้วยพ่อส่วนอันนี้ไก่กรอบทรงรังผึ้งใช่ไหมทรงเขาเหมือนรังผึ้งเลย ไหนเดี๋ยวแม่ลองชิมดูนะ โหอันนี้อร่อยอ่ะพ่อ กัดเข้าไปกรอบนอกนุ่มในเลยนะ เด็กๆลองมาชิมดูสิ วันนี้พ่อเก่งมากๆเลยทำอาหารให้ลูกกินได้แล้ว
ก็เพราะว่าพ่อได้ตัวช่วยดีๆอย่างซันแวเล่นี่แหละแม่คนทำอาหารไม่เป็นหรือทำอาหารไม่เก่งอย่างพ่อก็ทำได้ง่ายสุดๆเลยตอบโจทย์สุดๆเป็นตัวช่วยที่ดีเลยของพ่อเนี่ย
จริงด้วยพ่ออย่างเงี้ยถ้าวันไหนลูกๆอยากกินซันแวเล่แม่ก็จะให้พ่อเป็นคนทำให้ลูกทุกครั้งเลยดีไหม
สบายเลยจ้ะแม่ ถ้าเป็นซันแวลเล่ขอให้บอกเลย
แนะนำเลยนะคะทุกคน บ้านไหนที่คุณพ่อคุณแม่ทำอาหารไม่เก่ง อย่าลืมให้ซันแวลเล่เป็นตัวช่วยที่ดีของทุกคนนะ หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าทั่วไปได้ง่ายๆเลยนะ อย่าลืมนะ หน้าตาซองซันแวลเล่จะเป็นอย่างนี้อย่างเดียวเลยนะ อย่าลืมหาซื้อมาตุนไว้นะคะทุกคน
แม่แม่พ่อมีอะไรจะบอกไหนๆแม่ก็มาแล้ว แม่ล้างจานให้ด้วยนะ เดี๋ยวพ่อจะไปสอนการบ้านลูกๆก่อน งานบ้านเป็นงานถนัดของแม่เลย
อ้าวพ่อ เห็นแม่กลับมาก็ใช้กันเลยนะ โอเค แม่ทำก็ได้ เห็นว่าพ่อทำของโปรดแสนอร่อยให้กินหรอกนะ
การบ้านน้องโปรดแปะปลาในหนังสือนะ
นี่เป็นปิ่น
อ๋อหน้าไหนปลาหน้าไหน ไม่ใช่บ่อเพนกวินนะ ต้องเป็นบ่อปลาสิน้องโปรด ไหนบ่อปลาพี่ปื้มเห็นไหมอันนี้บ่อเพนกวิน
หัวเป็นปิ่น
บ่อปลานี้หรือเปล่า
ไม่ใช่
แม่น้ำแถบดิบชื้นไหนบ่อปลา
นี่
โอ้ใช่ โอ้โห
นี่ด้วย
พี่ปื้มล่ะ อุ้ยระบายหนูเหรอ
ครับผม
คุณครูสั่งมาให้ระบายหนูใช่ไหม รีบทำการบ้านเลยนะทุกคน เดี๋ยวถึงเวลาเราไปเล่นกันต่อเลย สำหรับคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ